สวัสดีครับ Channel Pond Review นะครับ ต่อเนื่องมาจากคลิป Rolex Submariner สองพันยี่สิบ ที่ผมได้เผยแพร่ไปก่อนหน้านี้นะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นการมาคุยในเรื่องอีกรุ่นหนึ่งนะฮะที่มีการเปิดตัวใหม่เหมือนกัน แล้วก็ผมว่าแอบน่าสนใจไม่แพ้กับ Rolex Submariner เลยนะฮะ ก็คือเจ้าตัว Rolex Oyster Perpetual นะครับ ซึ่งเจ้าตัวรุ่นนี้มันเป็นรุ่นหนึ่งที่ผมว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะเคยซื้อแล้วก็เคยเห็นมาบ่อยมากนะครับ เพราะว่ามันเป็นรุ่นที่เรียกได้ว่าเป็นรุ่นเริ่มต้นละกันสำหรับคนที่อยากจะซื้อ Rolex แล้วก็ราคาแบบไม่ได้แรงมากนะ ซึ่งรุ่นนี้มันมีการอัปเดตใหม่เหมือนกันนะในช่วงที่ผ่านมานะครับ แต่ทุกคนเนี่ยก็จะเทไปทาง Rolex Submariner หมดเลย เพราะว่ามันก็เป็นรุ่นแบบ iconic ใช่ไหมฮะ แต่รุ่นนี้เอาจริง iconic ไม่แพ้กันเลยนะครับ แล้วก็รุ่นใหม่ที่เขาออกมาเนี่ยผมว่ามันน่าสนใจอย่างหนึ่งนะตรงที่มันมีการ discontinue บางเรือนทิ้งไปด้วยนะฮะ คือหลักๆเรือนที่มันเป็นประเด็นสำคัญของ Oyster Perpetual นะครับ ก็คือเรือน สามสิบเก้า มิลนะฮะที่ออกจากระบบไปแล้วนะฮะ คือหลังจากเนี้ยจะไม่สามารถซื้อ Rolex Oyster Perpetual สามสิบเก้า มิลได้อีกแล้วนะฮะ แต่ว่าเรือนอื่นๆเนี่ยไซส์อื่นอย่างเช่น สามสิบหก สามสิบสี่ สามสิบเอ็ด อะไรเงี้ยมันก็ยังหาซื้อได้อยู่นะครับ แล้วก็มีการอัปเกรดพวกเครื่องหลายๆอย่างเข้ามาด้วยนะฮะ ซึ่งถ้าเกิดเราไปดูในเว็บไซต์ของเขานะครับ เราก็จะเจอแบบรูปใหม่ๆ แล้วก็สีใหม่ๆแบบมาเยอะมากเลยนะ คือครั้งนี้นอกจากการที่เขา discon ไซส์ สามสิบเก้า มิลไปแล้วเนี่ยเขาก็มีการออกสีใหม่หรือว่าหน้าแบบสีแบบสีสันจัดจ้านมากอะ่ะ ผมว่าแอบแอบดูเป็นทางวินเทจดูแบบมีความย้อนยุคพอสมควรนะครับ ซึ่งตัวที่มาแทนรุ่น สามสิบเก้า มิลเนี่ยก็คือเป็นรุ่น สี่สิบเอ็ด มิลแล้วนะฮะ ไอ้ตรงเนี้ยถือว่าน่าสนใจอย่างหนึ่งตรงที่เดิมทีนะ คนที่จะซื้อ Rolex ที่แบบหน้าตาเรียบๆอะที่ไม่ใช่ทาง Sport นะฮะเขาจะมี choice อยู่สอง choice ใช่ไหมครับ ก็คือตัว Rolex Datejust แล้วก็อีกอันหนึ่งเนี่ยก็คือ Rolex Oyster Perpetual ตัวนี้นี่แหละ คือ Datejust เนี่ยก็จะเป็น Rolex ที่มีวันที่นะฮะ มีช่องวันที่มี Cyclops ด้านขวา แล้วก็มี option แบบเปลี่ยนเป็นขอบฟลุตเปลี่ยนเป็นขอบเพชร เปลี่ยนเป็นแบบหน้าปัดดูไฮโซดูแพงได้เต็มที่เลยนะฮะ ก็คือเรียกได้ว่าเป็นรุ่นแบบพื้นฐานที่ออกไปทางเดรส แต่ตัว Rolex Oyster Perpetual เนี่ยก็จะเป็นรุ่นที่แบบหน้าตาเรียบๆเลย ถึงแม้ว่ามันยังพอมี option ในการปรับหน้าตาปรับนั่นปรับนี่ได้อยู่บ้างนะฮะ แต่ความหลากหลายเนี่ยมันก็จะไม่เท่ากับตัว Datejust ส่วนราคาเนี่ยก็ถูกกว่ากันประมาณนึงเลย คือเริ่มต้นแค่ประมาณแสนกว่าบาทเท่านั้นนะฮะ ซึ่งไอ้สองรุ่นเนี้ยถ้าเกิดคนที่อยากได้นาฬิกาที่หน้าตาจัดๆหน่อยแต่ยังไม่ถึงขั้น Sport นะเขาก็จะไป Datejust นะฮะ แต่ Datejust เนี่ยมันก็จะมีไซส์ให้เลือกก็คือ สี่สิบเอ็ด มิล สามสิบหก มิลนะฮะ แล้วก็ สามสิบเอ็ด มิล ไซส์หลักๆคือประมาณนี้ ซึ่งมันจะมีช่องโหว่อยู่ตรงที่ไซส์ สามสิบหก มิลถึง สี่สิบเอ็ด มิลเนี่ยแหละ มันจะเป็น gap ที่ห่างเกินไปนะฮะทำให้บางคนที่รู้สึกว่าใส่ สี่สิบเอ็ด มิลแล้วใหญ่เกิน แล้วก็ใส่ สามสิบหก มิลดูเล็กเกินเนี่ยมันไม่มีทางเลือกใน Datejust ละ มันต้องมาทาง Oyster Perpetual แทนนะฮะ เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ย Oyster Perpetual เนี่ยมันจะมีไซส์ สามสิบเก้า มิลด้วย ซึ่งเป็นไซส์ที่ผมว่าใส่ขึ้นข้อแล้วก็แบบค่อนข้างจะโอเคมากเลยนะ ซึ่ง สามสิบเก้า มิลเนี่ยมันเป็นไซส์เดียวกับตัว Rolex Explorer เลยนะฮะ ซึ่งตัวนั้นเนี่ยมันก็เป็นนาฬิกาที่หน้าตาค่อนข้างจะ Sport ละ แต่ว่ารวมๆแล้วเนี่ย Oyster Perpetual กับ Explorer เนี่ยมันใกล้เคียงกันมากเลย แล้วก็มันมีไซส์ สามสิบเก้า มิลเหมือนๆกันด้วยนะฮะ ดังนั้นคนที่อยากจะได้ Datejust แต่รู้สึกว่า สี่สิบเอ็ด มิลมันใหญ่เกิน หรือว่าคนที่อยากจะได้ Rolex Explorer แต่รู้สึกว่าราคามันค่อนข้างจะแพงไปนะฮะ สองแสน กว่าบาท เขาก็จะมาจบที่ Rolex Oyster Perpetual สามสิบเก้า มิลตัวนี้นี่แหละ ซึ่งมันก็เป็นหนึ่งรุ่นเลยที่ผมว่าคนก็นิยมนะ แล้วก็หน้าตาดูดีนะฮะ แล้วก็สามารถใส่ใช้งานได้ง่าย เพราะว่าสายมันก็เป็นแบบ ขัดด้านนะฮะหน้าตาดูเรียบร้อยมากอะแต่ประเด็นคือตอนนี้ที่มันโดน discon เนี่ยแหละฮะแล้วก็มันมาแทนด้วยไซส์ใหม่ก็คือ สี่สิบเอ็ด มิลคราวนี้มันจะเกิด gap ตรงนี้ละซึ่งผมแอบเดานะว่า Rolex เนี่ยเขาอาจจะอยากดันเจ้าตัว Explorer รุ่นแรกแบบเต็มตัว เพราะว่าที่ผ่านมานะผมแอบเชื่อว่ามันจะมีคนอยู่หลายๆกลุ่มเลยที่กำลังเล็ง Explorer อยู่นานมากอะแต่จังหวะจะซื้อนะครับไปเจอ Oyster Perpetual ที่ไซส์เหมือนกันนะฮะราคาถูกกว่าเยอะสุดท้ายก็ไปโดน Oyster มาแทนนะฮะทำให้ Explorer วันเนี่ยที่ไซส์ สามสิบเก้า มิลแล้วก็หน้าตาดูดีมาก มันอาจจะไม่ได้ออกเยอะแล้วก็เป็นกระแสอย่างที่ควรนะครับแต่ผมว่าการเดินเกมครั้งนี้แน่นอนว่ามันจะทำให้นาฬิกาไซส์ สามสิบเก้า มิลของ Rolex เนี่ยตัวเลือกมันเหลือแค่แบบ Rolex Explorer แล้วนะฮะดังนั้นคนที่อยากได้หน้าตา Sport ดูแบบใส่ไปลุยก็ได้ใส่ไปงานทางการก็ได้นะฮะกลายเป็นว่าตอนนี้ Explorer กลายเป็น choice ที่ดีที่สุด choice เดียวเลย เพราะว่าตัวที่แบบเคยแบบเดินคู่มาตลอดเนี่ยเขาหนีไป สี่สิบเอ็ด มิลละ ซึ่งสถานการณ์แบบนี้อาจจะทำให้หลายๆคนเนี่ยแอบคิดนะว่า เอ้ย แปลว่าหลังจากนี้ Oyster Perpetual สามสิบเก้า มิลเนี่ยราคาจะขึ้นหรือเปล่า ตอบได้ยากเหมือนกันว่ามันจะขึ้นไหมนะฮะ แต่ผมก็แอบรู้สึกว่าไม่แน่เหมือนกันนะ เพราะว่าบางรุ่นที่แบบสีหน้าปัดมันเข้มๆ หรือว่าหน้าตามันคล้ายๆกับ Explorer จริงๆอ่ะ ผมว่ารุ่นพวกนั้นอ่ะดูมีอนาคตนะ เพราะว่าคนที่จะซื้อ Explorer หลังจากเนี้ยแล้วอยากจะหาแบบราคาไม่แรงมากเนี่ยก็จะหันมามองละ แต่ประเด็นก็คืออย่างนี้นะครับว่าราคามันอาจจะขึ้นได้บ้างนะ แต่สำหรับผมผมมองว่ามันขึ้นยังไงอ่ะมันก็ไม่มีทางจะขึ้นไปเลย Rolex Explorer ได้นะครับ เพราะว่าตัวนั้นอ่ะมันเหมือนเป็นเพดานที่ถ้าเกิดคุณจะซื้อ Oyster Perpetual ที่ราคามันใกล้เคียงกับตัวนั้นนะ เพิ่มอีกนิดนึงอ่ะไปตัวนั้นเลยดีกว่าทำให้มันก็เหมือนแบบมีการค้ำกันอยู่อ่ะว่ามันจะไม่ข้ามไปจากนี้นะครับ ซึ่งเอาจริงนะครับ Rolex Explorer วันรุ่น สามสิบเก้า มิลเนี่ยราคาตลาดนะถ้าหาดีๆอ่ะประมาณแสนแปดแสนเก้าก็ยังพอหาได้นะฮะปีไม่ใหม่มากนะปีใหม่ๆเนี่ยก็ สองแสน ต้นนะครับ ซึ่งแน่นอนว่า Oyster Perpetual เนี่ยคืออย่าไปคาดหวังว่ามันจะขึ้นมาเป็น สองแสน กว่าบาทได้อะไรแบบนั้นนะฮะมันไม่น่าจะไปถึงจุดนั้นหรอก แต่ก็ถือว่าเป็นตัวที่มีอนาคตที่ดีแล้วก็น่าสนใจในช่วงนี้มากๆนะครับ ถ้าเกิดใครที่อยากจะเก็บตัว Oyster Perpetual นะครับ แต่ช่วงนี้ผมคิดว่าในช็อปอ่ะมันน่าจะยังพอมีไซส์นี้ขายอยู่นะทำให้ช่วงที่มันมีของในช็อปเนี่ยราคามันก็ยังไม่โดดมาก แต่พอของมันหมดช็อปเมื่อไหร่เนี่ยคือถ้าเกิดหลังจากนี้ไปอีกพักหนึ่งอ่ะช็อปไม่มีขายรุ่น สามสิบเก้า มิลที่เป็น Oyster Perpetual แล้วนะฮะ ตอนนั้นแหละราคามันจะเริ่มทรงตัวแล้วก็เริ่มดีขึ้นพอสมควรเลยนะครับ ส่วนเรื่องสีเนี่ยผมว่าสีใหม่ๆก็เป็นสีที่แบบเจ็บมากเลยนะ คือผมแอบชอบสีเหลืองมากเลยนะ มันเป็นสีที่แบบเฮ้ยมันดูวินเทจมันดูแบบเออมีความลูกเล่นมีแบบสีจัดจ้านดูแบบไม่ค่อยได้เจออ่ะเห็นแล้วแบบโหดูประหลาดมากเลยนะ แต่อย่างบางสีเนี่ยบอกตามตรงเลยคือไม่ถูกชะตาอย่างแรงเลยไอ้อย่างสีเขียวเนี่ยผมว่า มันเป็นหน้าปัดสีเขียวแบบแปลกๆมากเลยนะฮะ หรืออย่างสีฟ้าสีพาสเทลอะไรเงี้ยผมว่ามันก็ดูแบบอาจจะดูผู้หญิงเกินไปอ่ะ ซึ่งถ้าเกิดใครที่ไปกดสั่ง Oyster Perpetual สี่สิบเอ็ด มิลแล้วก็ไซส์ใหญ่ๆนะ แล้วก็แบบไปจิ้มสีฟ้ามาเนี่ยผมว่าแบบ นึกไม่ออกจริงๆนะว่าจะออกมาเป็นยังไงนะฮะ สีส้มอย่างเงี้ยโอ้โหดูจัดจ้านมากนะครับ ก็น่าจะถูกใจสำหรับใครหลายๆคนแหละที่ต้องการความแปลกใหม่นะฮะ แต่สำหรับผมนี่แบบ ไม่ได้เลยสีเหลืองนี่คือแบบสุดทางละนะครับสีอื่นนี่อาจจะยังไม่โดนเท่าไหร่นะแต่ถ้าเกิดพอเป็นไซส์เล็กๆเนี่ยสีสันต่างๆเนี่ยมันก็จะมีให้เลือกน้อยลงนะครับก็ลองไปจิ้มเล่นกันดูได้นะบนเว็บไซต์ของ Rolex เนี่ยเขาก็มีให้ config เยอะมากเลยนะครับก็ทั้งหมดนี้ก็เป็นความเห็นของผมนะครับเกี่ยวกับตัว Rolex Oyster Perpetual นะครับที่หลายๆคนอาจจะไม่ได้สังเกตแล้วก็อาจจะรู้สึกว่า Rolex Submariner มันแย่งซีนกันอยู่นะฮะตัวนี้ก็น่าสนใจนะครับลองไปดูกันได้นะตัว สามสิบเก้า มิลเนี่ยแอบมีอนาคตเหมือนกันอย่างที่บอกไปนะแต่ก็จะมีเพดานของมันอยู่นะครับจะซื้อก็ดูราคากันดีๆนะฮะไม่ต้องรีบมากนะครับค่อยๆซื้อค่อยๆเลือกรุ่นที่เราชอบจริงๆแล้วก็ราคาไม่ได้กระโดดเวอร์มากอะไรแบบนี้นะครับลองไปเลือกกันดูได้เลยนะฮะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคนที่อยากจะกดติดตามผมผ่านทาง ไอ จี นะครับเดี๋ยวผมขึ้นลิงก์ให้ตรงกลางนี้นะฮะก็ฝากไป follow กันด้วยนะครับยังไงคลิปหน้าเนี่ยอาจจะมีเรื่องราวใหม่ๆมาคุยกันอีกนะครับคลิปนี้ก็คงลาไปก่อนเท่านี้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ